รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Go Together Travel มั่นใจได้ถ้าไปกับเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาอยู่กับเราสองคนครับกับรายการทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงทอง
เที่ยวมาทอล์ก
บอกทุกเรื่องเที่ยวครับ สวัสดีครับพี่การ
สวัสดีฮะพี่แมนเราบอกทุกเรื่องเที่ยวจริงๆ
ใช่ถูกต้องที่สำคัญเลยครับพี่สาวผมคนนี้นะฮะไม่ธรรมดาครับเขาไปเก็บรายละเอียดนะฮะไปไปต่างประเทศไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ติดกับกาญจนาหงทอง
อืม นี่ไม่ได้โกรธอะไรใช่ไหม
เปิดถ่ายอินสตาแกรมเล่นเนี่ยผมถ่ายอินสตาแกรมปุ๊บพี่การลงรูปโหสวยว่ะเอานี่อยู่เขาหลักเอาเฮ้ยกระบี่เฮ้ยอันนี้ไป surf เฮ้ยอันนี้อยู่สมุยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เอานี่เดี๋ยวไป surf แล้วเอาเดี๋ยวไปเออ เออไม่เคยอยู่บ้านเลยเมื่อกี้ออฟ
ไม่
ถามว่าพี่ตอนโควิดพี่เอออย่างเดียวนี้ก็ไม่ได้อยู่เนี่ยช่วงอยู่สองวัน
เห็นพี่การเพิ่งไปร้านกาแฟ Go Together Cafe
อ่า
แล้วผมเพิ่งสะท้อนใจว่าเมื่อวานนี้พี่การลง
อืม
ลงรูปนั่นหมายเฮ้ยพี่การกลับมากรุงเทพแล้วเหตุเพราะอะไรรู้ไหมวันนี้ถ่ายรายการ
<laughs> เออ
<laughs> ผมเพิ่ง
ไม่ไม่ไม่พี่ก็สลับกับคนอื่นไงช่วงคนอื่นเที่ยวแบบ long weekend เนี่ยแน่นๆอ่ะพี่ก็จะหลบ
อ่าอ่า อ่ากลับมาดีกว่านะครับ
เออ เราก็หลบอย่างนั้น
อิจฉาเหลือเกินผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยนะครับที่นะที่นะที่ยังไม่ตามอินสตาแกรมพี่พี่การเนี่ยพลาดไปตามซักการ underscore หงทองอันนี้คือ ไอ จี นะครับ Instagram ของพี่การ Facebook ของเราเนี่ยนะครับในเพจของเราเนี่ยฮะคือ
อืม
KanClub
หมดเลย
หมดเลยนะฮะ YouTube ก็ KanClub นะฮะ
YouTube กับการคลับ อ่า
ไปกดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง subscribe นะฮะให้เรียบร้อยติดตามไอ้กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งเนี่ยเวลาเราลงคลิปใหม่ไปปุ๊บจะได้รู้กันนะครับแต่ก็เบรกแรกเช่นเคยครับเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันดีกว่ามีคำถามครับจากคุณสุดาทิพย์นะครับถามมาว่า
ใช่ ใช่
คุณสุดาทิพย์
ทำไมต้องหัวเราะสุดาทิพย์ เขาถามอะไรเหรอ
คุณสุดาทิพย์ คำถามคุณสุดาทิพย์น่ารักนะฮะถามว่าอะไรที่ตัดทิ้งง่ายและยากที่สุดเวลาน้ำหนักกระเป๋าเกินนะคะ
เออ
ความจำเป็นอาจจะไม่เหมือนกันไหมคุณสุดาทิพย์อันนี้ส่วนตัว
อืม ถูกบางคนนะอย่างเช่นแค่ไดร์เป่าผมอะเขาก็มีสามอันแล้วนะ
อะไรอย่างนั้น
เพราะว่าต้องมีอันนึงไดร์เป่าแห้งอันสองยืดตรงอันสามม้วนโลอะไรอย่างเงี้ยพี่เคยเห็น
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วพี่เออเว้ยเราไม่เคยเรานะใช่อืม
อย่างนั้นอันนี้ ความจำเป็นของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันอยู่ดีคุณขนน้ำเกลืออันนี้ผมพยายามนึกที่มันหนักนะขนน้ำเกลือบอกว่าเนี่ยกูหาซื้อยากที่นั่น
อืม อืมอืม
ฉันเลยขนไปสองลิตรเกินสิครับแม่คุณ
อืม อืม
ใช่ไหม
ใช่แต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง
ง่ายสุดเลยพี่การตัดอะไรทิ้งออกจากกระเป๋าเอาเอาอะไรออก
เสื้อผ้า เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ถูกเสื้อผ้าเนี่ยตัดง่ายที่สุดแล้วอืมเพราะโดยปกติของการจัดเสื้อผ้าของแต่ละคน
อืม
เอออย่างของพี่อ่ะพี่แชร์เรื่องของพี่สมมติพี่ไปทริปเนี้ยสิบวัน
อืม
พี่ก็จะดูแล้วแต่ของพี่มันไม่ง่ายตรงที่เราไปถ่ายรายการ
อืม
คือถ้าไม่ไปถ่ายรายการนะง่ายกว่าชีวิตง่ายกว่านี้อีกเยอะ
ซ้ำได้ซ้ำได้
ซ้ำได้ชุดว่ายน้ำชุดเดียวก็อยู่ได้
เออ
แต่เนี้ยสมมติสี่โรงแรมชุดว่ายน้ำต้องเปลี่ยนแล้วเว้ย
เออ ไปเรื่อยๆใช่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 
เดี๋ยวเขาคิดว่ามาจากมาทริป อะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ย
ยากสุด เขาถามมายากสุดด้วย
ยากสุดเหรอ ไม่มีว่ะของพี่ไม่มียากสุดเลย ไม่มีเลยเพราะพี่เป็นคนไม่มีไอ้ครีมพี่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเคยพกกระเป๋าอย่างเงี้ยเฉพาะครีม
อืม ใช่ใช่ใช่
บันอะไรอะไอ้บำรุงหน้าซึ่งพี่ไม่มีไงพี่ไม่เป็นคนแบบนั้นพี่ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็
เออเออ อืม อืม
รองเท้า รองเท้าถูกปะ คือ คำนวณดูก่อนว่าชีวิตเนี่ยสมมติในสิบวันต้องแบบเอ้ยรองเท้าคู่นี้หรือใส่รองเท้าแตะหรือทะเลหรือโรงแรมมีรองเท้าให้หรือเนี่ย slipper ไม่ต้องเอาออกตึ๊ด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 โอเคเนี่ยมันก็แบบว่า
อืม
เออเหมือนคัดมากองก่อนว่าจะเอาอะไรไปแล้วคัดออกเคยน้ำหนักเกิน เป็นครั้งไม่กี่ครั้งที่พี่จะน้ำหนักเกิน
อืม
ทริปนั้นพี่ไปปีนเขาคิริมันจาโรพี่ต้องเอาเสื้อกันหนาวไปเยอะ
อืม โหขนาดพี่ขนาดพี่การยังบอกเอาต้องเอาไปเยอะอะคิดดูดิ
แล้วก็เอา base แล้วเอา base ไปเยอะด้วยเพราะว่ามันหนาวมากใช่ไหม
เออ นี่ไง
คือพอไอไอตัวข้างนอกไม่เท่าไหร่แต่ base ก็จะพอเยอะปุ๊บทำไงอ๋อเสื้อกันหนาวมีอยู่สามตัวเสื้อกันหนาวใส่แจ็คเก็ตอะสามตัวแล้ว
เออเออ
base อีกอะไรเงี้ย
หนาวไหม
ฮะ คิดดูอะใส่เสื้อโค้ทสามตัวเหมือนคนเสียสติอะ เหมือนคนแบบ
หนาวไหม
เออเหมือนคนจะไปขั้วโลกเหนืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ หายหนาว
นี่คือวิธีที่เวลาสมมติกระเป๋าน้ำหนักเกินวิธีก็คือเอามาใส่ที่ตัว
เออ เออ อาโอเคโอเคโอเค
ถมมาที่ตัว่นี้แหละ เออ
จบจบ
ง่ายๆสุดาทิพย์
คุณสุดาทิพย์จบจบเรื่องนี้
จบนะสุดาทิพย์ ยังอย่าเพิ่งไปเที่ยวเพราะตอนนี้ถ้าคนไปเที่ยวไปต่างประเทศไม่ได้ไปในประเทศก่อน
เรามี
ภูเก็ตเขาหลักกระบี่สมุย
อ่า
ใครที่กำลังจะไปสี่ที่นี้ลองเข้าไปดูที่เว็บ Connection Market
อืม
อ่า
นะฮะ
นะฮะก็จะเป็นเว็บไซต์ที่มี voucher โรงแรมที่ราคาดีๆแล้วก็มีของแถมด้วย
ใช่ ถูกต้องครับ market dot web connection dot asia นะครับ
อ่า อ่า
อันนี้คือคือเว็บไซต์นะฮะ
ใช่
market dot web connection dot asia นะครับรับรองได้เลยว่า
ใช่
โอ้โห พี่การนี่ช่ำชองมากเลยทีเดียวนะครับ ใส่โค้ดเราไป Awaycation
อันนี้สำคัญที่สุด
ใส่โค้ดด้วยนะฮะ เรามีโค้ดให้คือ Awaycation ใส่เสร็จแล้วปุ๊บเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะฮะ เหล
ราคามันจะถูกกว่าแบบปกติไง
ือแบบ ใช่ มีเงินเหลือจากเขาเรียกว่างบหรือว่า plan ที่คุณวางเอาไว้ แล้วสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ประหยัดได้อีกส่วนหนึ่งนะจ๊ะ
อ่า
ลองดูแล้วกัน
นี่นี่นี่เพิ่งไปโรงแรมหนึ่งที่ภูเก็ตซึ่งเป็น partner ของเว็บ
อืม
Connection Market เผื่อใครจะไปดู The วิจิตร
เป็นอย่างไร
โอ้โหวิจิตรจริงๆวิจิตรจริงๆคือวิลล่า
อืม
อ่าเป็น beachfront villa หรือจะเป็นวิลล่าบนเขาเนี่ยชมวิวแบบสวยงามมากคือวิจิตรจริงๆเนี่ยลองคลิกเข้าไปดู
เป็นไง เดอะวิจิตสมมติว่าเดอะวิจิตเนี่ยคุณก็สามารถใช้ voucher ของเราได้
ใช่ก็ใช้ voucher แล้วก็ใส่โค้ด
นะครับ
Awaycation ไปจองเลยสวยมากน้ำทะเลสวย
ใช่ จ๋าเอาล่ะเดี๋ยววันนี้พี่การครับไปเที่ยวไหนดี
Bolivia
น่าสนใจ
อ่า
น่าสนใจผมชอบเพราะว่าด้วยวัฒนธรรมเสื้อผ้า
อืม
ผม หน้าหน้าคน Bolivia เนอะมันก็จะมีความเอกลักษณ์มากๆเดี๋ยวเบรกหน้าครับช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับกับรายการทอล์กเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงส์ทองจ้ะ
อืม ใช่
สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าอีกหนึ่งช่วงนะครับทอล์กเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงส์ทองนะฮะ
อืม
ก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะไปเที่ยวที่ Bolivia
อืม
ถ้าในภาพผมคือจะมีแบบ culture เอกลักษณ์
ใช่
เสื้อผ้าที่เอกลักษณ์หน้าตาผู้ค่นเอกลักษณ์ทุกอย่างนี่คือจะมีแบบสีสัน
ใช ไม่เดี๋ยว Bolivia มันมีเสน่ห์เฉพาะตัวอยู่แล้วมันไร้เดียงสาเมื่อเทียบกับพวกอเมริกาใต้ด้วยกัน
อืม อ่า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 ถูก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 ไกลตัวแม้การเดินทางมันลำบากลำบนยากเข็ญแค่ไหนพี่
อะไรอย่างเงี้ ยเอ อ ลำบากไปจากไทยต้องมีสามอ่ะต้องมีสามต่ออ่ะแต่ว่าเราพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับลาปาสกันไปแล้ว
อืม
อ่าเมืองที่แบบสูงมากๆ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย
อืม
แต่เมืองถัดไปที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนั้นก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน
ครับ อืม
มันก็จะประมาณ สามพันแปดร้อย คือสูงขึ้นกระเถิบขึ้นแต่นี่เป็นข้อแนะนำเลยคุณควรจะใช้ชีวิตอยู่ที่ลาปาสเพื่อปรับตัวสัก สองสาม วันก่อน
อืม
อ่าเพราะว่าพอปรับตัวที่นี่แล้วเนี่ยมันจะทำให้เมื่อมาถึงที่นี่มันจะหายใจไม่ติดขัดมากขึ้นแต่ว่าอย่าลืมว่าตั้งแต่เรามาถึงเนี่ยเราก็ซดโคคาทีกันไปตลอดเวลาอยู่แล้วลาปาสมา
อืม อืม อืม
Uyuni เราจะมาเที่ยว Uyuni กันทะเลเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลกบางคนเขามาเป็น day tour นะ
อืมอืม
เขามาเป็น day tour แล้วก็คือมาเที่ยวบินมาแล้วก็บินกลับเพราะว่ามันห่าง ห้าหกร้อย โลมั้ง เท่าที่พี่จำได้ลาปาสมา Uyuni ไกลไกลไกลมาถึงที่นี่เราก็นอนตอนกลางคืนพี่มาถึงพี่นอนกลางคืนคืนหนึ่งก่อนอะไรอย่างนี้เอ่อที่นี่อากาศค่อนข้างเย็น
ไกลเหมือนกันนะ
เย็นแล้วก็แต่กลางวันจะร้อนเอ่อ
แดดแรง
แต่ดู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 แดดดูแดด
ใช่แดดแรงแดดแรงมาก
แดดแรง ยู วี เข้มข้นแถบละแวกย่านนี้ระดับความ
ใช่
ยู วีเข้มข้นเอ่อสูงมากอืมก็นี่จะเป็นเห็นไหมสไตล์การแต่งตัวของเขา
พอสูง เออถึงว่าผิวของเขาจะก้านกล้านแบบเหมือนแบบถ้าเกิดผมเทียบนะอาที่ผมไปเห็นกับตามานะก็เหมือนเหมือนทิเบต
อืม อืม ค่ะคล้ายๆใช่คล้ายๆอ่ะเรามาทำความรู้จักกับตัวเมือง Uyuni ก่อนเราจะสังเกตว่าเมืองนี้เป็นเป็น hotspot ของเป็นชุมทางของนักเที่ยว
ครับ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวยืนจับกลุ่มอยู่เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มอะไรแบบนี้อ่าเพราะอะไรเพราะว่ารอการที่จะเข้าไปทัวร์ในทะเลเกลือ
อืม
ไม่แนะนำให้เช่ารถแล้วขับไปเองเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าทำไมไม่แนะนำให้เช่ารถ
อืม
ต่อให้มีบริษัทเช่ารถแต่คุณก็ไม่ควรนี่สิบโมงครึ่งเป็นเวลาดีเดย์ที่บริษัททัวร์ทุกเจ้าจะเตรียมออกทัวร์อันนี้น่าจะเป็นทัวร์ที่แบบหลายวันแล้วไปนอนกลางทะเลทราย
อ๋อแต่พี่ไม่ได้ไปกับ
กลางทะเลเกลือด้วยกลางทะเลทรายแต่เขาก็ต้องรถแบบนี้เหมือนกันของพี่อย่างนี้เหมือนกันแต่ของพี่ไปแล้วก็กลับมานอนที่ที่เดิมไม่ได้เข้าไปนอนในทะเลเกลืออะไรอย่างนี้แต่ไอ้พวกที่ขนขึ้นรถเมื่อกี้คือแบบหลายวันหน่อย
อืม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  อืมอืมอืม ครับ อืม อืม
เออแล้วข้ามไปชิลีเลยส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อ่านี่นี่ตัวเมือง Uyuni คือ
ออกนี่เริ่มออกเดินทางแล้วนะ
คือช่วงทัวร์ทุกเจ้าส่วนใหญ่จะเริ่มตอนสิบโมงครึ่ง
อืม
เออมันถ้าออกเช้ามันก็หนาวมากไง
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นช่วงเช้าพี่ก็เลยไปเดินเตะๆดูชีวิตความเป็นอยู่ของคนในตัวเมือง Uyuni กันก่อน
อืมอืม
มันเป็นเมืองเล็กๆมีหอนาฬิกา
อืมอืมี
ม เอ่อตลาดข้างทางคนมาวางของแบบขายของข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเป็นเมืองเล็กๆในชนบทเมืองนึงอะไรแบบนี้
อืม อืม ครับ
อ่าแต่หลังจากนั้นเราจะเริ่มเข้าสู่เอ่อทะเลเกลือแล้ว อ่าคราวนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปทะเลเกลือที่แรกเลยที่เราจะไปแวะก็คือสุสานรถไฟ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ของทัวร์ที่เขาจะเหมือนทยอยปล่อยตัวเขานักท่องเที่ยวเยอะมากที่เนี่ยโดยเฉพาะจากยุโรปจาก
อืม
อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยจะ Uyuni นี่เป็นหนึ่งใน hotspot ของอเมริกาใต้ไม่ใช่ของ Bolivia นะของอเมริกาใต้เลยด้วยซ้ำอะไรอย่างงี้อ่ะทุกคนก็จะถูกมาพามาปล่อยตรงสุสานรถไฟก่อนทำไมถึงมีสุสานรถไฟ
อืม เออ
เพราะว่าจะสังเกตพี่จะเดินช้ามากเวลาพี่อยู่ใน Bolivia เพราะทุกที่มันสูงหมดไงเราเดินเร็วเราก็กลัวน็อกกลัวเป็น altitude sickness อะไรเงี้ย ที่นี่เนี่ยมันเคยเป็นเหมืองเกลือมาก่อน
อืม
อ่าสมัยก่อนเนี้ยไอ้พวกรถไฟพวกเนี้ยมันขนเกลือ
อืม
อ่าขนเกลือออกอะไรอย่างงี้ไงแต่พอมามีอยู่ยุคนึงอุตสาหกรรมเกลือก็พังพินาศ
ครับ อืม
เอ่อเจ๊งไปรถไฟที่ถูกขนเกลือก็จอดทิ้งร้างอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้ขนไม่ได้อะไรนี่ถ้า
พัง
อันนี้อายุร้อยกว่าปีนะ
ปล่อยพังอยู่อย่างนี้มาร้อยปี
ปล่อยพังอยู่อย่างนี้เลยเป็นสุสานให้นักท่องเที่ยวมาแวะแวะถ่ายรูปมาดูกัน
คือผมเองส่วนตัวนะอันนี้พอเห็นตามภาพที่พี่การพาไปเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
เฮ้ยมันร้อยกว่าปีนะแต่อยู่ในทะเลเกลือเนี่ยทำไมมันแบบสนิมมันก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะ
อืม มันมีนักท่องเที่ยวไปถูทุกวันไง
<laughs> ไม่คงไม่อย่างนั้นหรอกมั้ง
ก็ดูดิเนี่ย
มุดเข้าไปทุกที่จริงว่ะ
เนี่ยมุดทุกที่ทุกมุมถ่ายรูปถูถ่ายนี่นี่ขนาดไม่ใช่ไอ้นี่ยังไม่ใช่ยุคโซเชียลบ้าๆบอๆแบบทุกวันนี้นะนี่จะเป็นยุคนี่ทุกคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์นี่ถูกันแบบ โอ้โหเดี๋ยวนี้เห็นคนถ่ายรูปน่ากลัวไหมล่ะน่ากลัวชิบเป่งเลยอ่ะเออ
ไม่ไม่สนใจความอันตรายไม่สนใจเลย
ไม่สนไม่
อยากจะได้ภาพที่ยูนิคของตัวเองเท่านั้น
ใช่ใช่ก็จะแบบว่าเออสุดฤทธิ์อ่ะเดี๋ยวนี้คน
อืมอืม
เนี่ยแบบเห็นไหมขนาดนี้ยังแบบถูกันจนแบบว่าไม่มีสนิมแล้วจ้าสนิมไม่ได้แอมจ้าอ่า
อืม
ก็จะสังเกตว่าการแต่งตัวของนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยก็ยังใส่แต่งเสื้อเสื้อเสื้อกันหนาวเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนช่วงสักก่อนเที่ยงเนี่ยมันยังหนาวอยู่แต่หลังเที่ยงไปเนี่ยเอ่ออากาศก็จะประมาณลดเหลือประมาณยี่สิบองศาแต่ตอนกลางคืนน่ะติดลบยี่สิบ บ อากาศมันสวิงอย่างนี้เลย
ลบยี่สิบเลย
อืม ใช่แต่ความที่แดดมันแรงมันช่วยได้ไงอ่าแต่ความที่พอแดดอะไรเงี้ยเออลักษณะทัวร์แบบนี้ลืมไปทัวร์มันจะเป็นแบบจอยทัวร์หัวหนึ่งก็คนละไม่เกิน
อืม
สองพัน
บาท
บาทตีเป็นเงินบาทก็ไม่เกิน สองพัน เราคันหนึงก็จะนั่งได้ประมาณ สี่ห้า คน อ่ะก็จะไปจอยกับกลุ่มอื่นเนี่ยอย่างพี่ก็จะจอยกับกลุ่มนี้เออเอาแบบนี้หรือแต่ถ้าบางคนที่แบบว่าเซ้งไปเลยเหมารถจี๊ปไปเลยถ้าส่วนใหญ่ทุกคันเขาจะใช้รถจี๊ปหมดเลยก็จะแพงขึ้นมาหน่อยพอขึ้นไปนั่งบนรถนะรถจี๊ปแบบเนี้ยแล้วนั่งคุยกับคนอื่น รู้เลยว่าคนมาเที่ยวอเมริกาใต้เนาะมันเหมือนจบปริญญาเอกทางการเดินทางมาทุกคนอะ
อืม
มันเที่ยวกันแบบมันเที่ยวกันแบบเหมือนแบบ จริงๆเที่ยวกันแบบว่าทุกคนประสบการณ์โชคโชนมากบางคนเที่ยวมาเป็นปีนะเว้ย
อืม
เออบางคนแบบว่าเนี่ยคนมาเที่ยว
ผมเก็ตคำพี่เลยเพราะประเทศเหล่านี้ที่จะไปคุณต้องแบบเบื่อกับกับประเทศที่คุณคือประเทศ mass นี่ผมว่าโดนมาหมดแล้วล่ะ
ใช่แล้วก็ไม่มีด้วยคนที่มาแบบแป๊บๆแล้วกลับอะไรอย่างเงี้ยเออต้องมียี่สิบวันขึ้นต้องมียี่สิบวันขึ้นอะไรอย่างงี้ขอให้ทุกคนเตรียมอุปกรณ์แบบกันหนาวอะไรมาไอ้ยกันแดดเออมาให้พร้อมเพราะว่า แรงมากๆแรงถึงขั้นสุดอะไรอย่างนี้เออ
แสบ
แสบเลยอ่ะจะเห็นว่าเกลือจะวางเป็นก้อนๆแบบนี้เพราะทุกวันนี้เดี๋ยวเขาจะมีรถบรรทุกมาขนก็ยังมีการทำทำใช่ใช่อ่า
เอาไปขายจริงกินจริงใช่ไหม ที่เราที่เราไปไป
แต่มันไม่ได้เป็นเหมืองแบบอย่างทุกวันก่อนเอ้ยเหมือนเมื่อแต่ก่อนแล้วอะไรอย่างนี้ไงเออ
เออ นี่นี่คือรถขูด
ใช่ใช่เขาก็จะใช้แบบนี้เขาก็ยังทำคือระหว่างทางเนี่ยนอกจากสุสานรถไฟเขาจะพาแวะดูอย่างนี้ด้วยอ่าว่า
ขูดเกลือ แสดงว่าอย่างนี้พี่การผมถามนะผมไม่เคยไปทะเลเกลืออย่างนี้นะไม่เคยไปทะเลเกลืออย่างเงี้ยแสดงว่ามันอยู่มันคือหนามาก
อืม ในอดีตมันก็คือน้ำเห็นไหมมีเทือกเขาแอนดีสล้อมรอบเห็นไหม
ก็คือเคยเป็นทะเลมาก่อน
เป็นทะเลมาก่อน
แล้วมาถูกแห้ง
มันแห้งมันก็ระเหิดมาก็จะเป็นอันนี้
เออ จนกลายเป็นเกลือ
น้ำอ่ะมันไหลลงมาจากไอ้นี่ไงไหลลงมาจากภูเขาเออแล้วตรงนี้มันเป็นแอ่งปุ๊บมันไหลลงมามันก็เลยกลายเป็น เป็นทะเลเกลือใช่ทะเลเกลือแต่พอมันระเหิดปุ๊บก็เลยกลายเป็นแบบนี้
ทะเลเป็นทะเลเกลือ อย่างเป็นก็คือจริงๆเดิมทีมันเป็นทะเลมาก่อนแหละ
พอ ใช่เป็นทะเลมาก่อน
แสดงว่าพื้นข้างล่างคือพื้นเนี่ยคือจำนวนเกลือแม่งมันหนามาก
อืม เออ
คือขุดไปไม่ได้เจอดินคือเป็นเกลือไปเรื่อยๆคุณพระคุณเจ้า
ใช่ใช่มันต้องแบบว่าโอเคอืม
อย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันต่อมีโรงแรมเกลือที่ถ้าใครอยากจะพักต้องดูเอาไว้ซึ่งดีนะมีประสบการณ์
โรงแรมเกลือ
ไปสิไปนอนหนาวๆอยู่ที่เนี่ยไปสิ
ทำจากเกลืออย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ไปดูเกาะตะบองเพชรกัน
อ่ะโอเคเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาเจอกันครับ
จริงๆแล้วคือไม่ไม่ทราบว่ามีปัญหากระดูกนะคะ แต่ว่าไปวัดมวลกระดูกที่ร้านขายยา เมื่อปีที่แล้วเนี่ยประมาณปีหนึ่งนะคะ มันได้ลบ สามจุดหนึ่ง ซึ่งอยู่ใน ภาวะที่กระดูกค่อนข้างจะพรุน มันป่วยโรคอื่นด้วย ยาโรคอื่นเนี่ยเป็นโรคทางเดินอาหาร ยาพวกนี้มันทำมันทำลายกระดูกอยู่แล้ว แล้วก็ยาคลายเครียดด้วย ซึ่งมันมีผลทำให้การสร้างมวลกระดูกมันช้าลง ก็เคยเรียนถามคุณหมอนะคะ ว่าควรจะทานยาตัวไหน คุณหมอบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วเหมือนกัน ก็ตัดสินใจกินเลยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเผื่อมวลกระดูกมันพรุนขนาดนี้โอกาสล้มและหักเนี่ยเยอะมาก ก็เลยเริ่มกินด็อกเตอร์โบ มันเป็นเม็ดเล็กๆ ซึ่งกินง่ายมาก พอมาตรวจวัดเดือนที่แล้วมันเหลือลบ สองจุดสาม ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น ก็คิดว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีค่ะ แต่ว่าด้วยป่วยด้วยก็เลยมันอาจจะช้ากว่าคนอื่น ถึงมันจะไม่ได้ดีดีแบบเร็วขึ้นเหมือนคนอื่นเลย แต่ว่ามันก็คือมันก็ดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นค่ะ คือตั้งแต่กินด็อกเตอร์โบพลัสก็ยังไม่เจอผลข้างเคียงค่ะ เราควรจะกินตั้งแต่กระดูกยังไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าถ้ามีปัญหามาแล้วเราอาจจะมีโรคแทรกอื่น ซึ่งมันทำให้การรักษามวลกระดูกเนี่ยมันช้าลงค่ะ
คุณผู้ชมที่ต้องการคำแนะนำหรือปรึกษาเกี่ยวกับการเพิ่มความแข็งแรงของคุณภาพกระดูก หรือต้องการตรวจมวลกระดูก ติดต่อสอบถามที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เก้า สาม สอง สอง หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สี่ สาม เจ็ด สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย
กลับมาอีกหนึ่งช่วงนะครับกับทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงทองนะฮะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับพี่การ
เอามาดูโรงแรมเกลือไหมล่ะ อยากเห็นไหม เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็อยากมีประสบการณ์ไงครั้งหนึ่งในชีวิตเออ
นั่นคือเวิ้งว้างมากเลยนะ
ใช่ ก็เขาถึงพูดไงว่า ไม่แนะนำให้เช่ารถเข้ามาเอง คนน่ะขนาดคุ้นชินอ่ะบางทียังหลงเลย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันยังดูง่ายนะแมน ลึกเข้าไปกว่านี้อีกอ่ะ มันคือมองไปทางไหนคือขาวโพลนหมดเลย
เวิ้งว้างมากเลยอ่ะ
เออมันคือเวิ้งว้าง อ่ะ อันนี้ข้างในคือโรงแรมเกลือที่ถ้าสมมติใครอยากจะเข้ามาพักนี่เลยก็เข้ามาพักได้ ข้างในทุกอย่างห้องหับ นึกถึงโรงแรมพวกโรงแรมน้ำแข็งในสวีเดนอะไรเงี้ยเนาะก็จะเป็นน้ำแข็งหมดใช่ไหม
เออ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  เออ
นอนหนาวๆกันไป
ครับ
โรงแรมเกลือก็หนาวไม่แพ้กัน กลางคืนเนี่ยต้องรับ ต้องยอมรับว่าถ้านอนที่นี่ก็ต้องติดลบอะรับอากาศติดลบ อ่า เตรียมแบบอุปกรณ์ ก็ไม่เห็นเหรอพวกฝรั่งเวลาเข้ามาเห็นไหมมันแต่งตัวแบบ เออ เพราะพวกฝรั่งมันต้องนอนกลางทะเลเกลือด้วย เพราะส่วนใหญ่อะจะแบบ
อืม
เอ่อ ต่อเชื่อมต่อไปทะเลทรายก่อนจะไปถึงชิลีอะไรอย่างเงี้ยข้างในอ่ะก็จะเป็นไอ้นี่หมดเลย
อืมอืม
ก็จะเป็น
มี ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นห้องเป็นโต๊ะตู้เตียงอะไรก็จะเป็นเกลือหมดเลย
มี มีคนนอนไหม
เขามีสิไม่มีเขาก็เจ๊งไปแล้วสิแกมีมีมันก็มีนักท่องเที่ยวที่แบบเออแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะอยากจะมีประสบการณ์แบบเขาเรียกอะไรอ่ะนอนในโรงแรมเกลืออะไรอย่างนี้แน่
เขาออกมาทำอะไรกันเหรอกลางคืนอ่ะ
ดูดาวโอ้โหเขาถ่ายรูปดูดาวกันมาคนที่นอนคือกลางคืนเนี้ยโอ้โหเห็นทางช้างเผือกเห็นแบบทะเลเอ้ยทะเลดาวดูนอนกลางทะเลเกลืออยู่ใต้ทะเลดาว
เออจริง ไม่ต้องใช้โปรแกรมขุดทางช้างเผือกออกมาเลย
ไม่ต้องไม่ต้องใช้อะไรเลยแบบว่ามันชัดมันเคลียร์มันแบบสุดมัน ใสมากดูดิฟ้ามันมีเมฆสักก้อนไหมล่ะ
เออจริงพี่
เออขอให้รับมือกับความหนาวได้แค่นั้นแหละอ่าก็จะนอนได้นี่เริ่มเข้าลึกเข้าไปละเริ่มลึกเราจะเห็นเกล็ดแบบเป็นเกล็ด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 
เออ
เออพี่จะ รู้สึกตลอดว่าพี่ที่พี่สาเหตุที่พี่อยากกลับไปอีกอ่ะมีอยู่เหตุผลหนึ่งก็คือว่า เออตอนที่พี่ไปอ่ะคือมันจะสวยต่อเมื่อน้ำอ่ะมันปิ่มปิ่มปิ่มอ่ะแต่ช่วงที่พี่ไปอ่ะมันเป็นเดือน
แห้ง
เดือนเมษา
อ๋อมันก็จะเห็นเป็นเงาเหมือนกระเหมือนเป็นเหมือนกระจกเลย
ใช่คือถ้าเป็นน้ำ น้ำเป็นกระจกเลยอ่ะมันจะสวยไงก็จะเป็นเดือนถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
จะเป็นกระจกเลยเนาะ
พฤษภาพฤษภามิถุนาอะไรอย่างเงี้ยกรกฎาที่แบบให้น้ำมันฝนมันมีฝนก่อนอ่ะให้เหมือนน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีฝนแต่พอมันแห้งอ่ะมันเลยไม่เห็นเงาพี่เลยนี่จะเออพี่อยากกลับไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบว่าตรงกับช่วงที่มันไอ้นี่ไงเออแต่เนี้ยคนที่แบบนักท่องเที่ยวไปกลุ่มเดียวกันอ่ะพออยู่กลุ่มเดียวกันแล้วไอ้คนขับเนี่ยมันก็ช่างมีมันไปไปทุกวันอ่ะเนาะก็จะมีแก๊กเกิ๊กมา
เออเออ เออเออ เออ อืม เทคนิคการถ่ายรูป
เออถ่ายรูปที่ทำให้แบบว่าสนุกสนาน
ระยะระยะวางระยะเขาเรียกวางระยะ
อ่า ใช่ที่เขาชอบถ่ายกันนะเอาไอ้หนุ่นไอ้หนี่ไปว่างนี่แบบว่าเออใช่
น่ารักดูเลย นี่ไง
นี่ไงนี่ไงอ่าอ่า ถีบได้ถีบได้อะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่มันไปทุกวันไงคนขับอ่ะมันพาแบบพาทัวร์ไปทุกวันแต่นี่แหละเป็นเหตุผลที่พี่รู้สึกว่า
นี่ไง
น่าจะได้เวลาแล้วเดี๋ยวให้โควิดหายหายก่อนเดี๋ยวฉันจะกลับไปอีกฉันอยากไปจริงๆตอนแรกกับ Go Together ก็จะมีทัวร์นี้ด้วยนะ
Bolivia
พี่เป็นคนคิดว่าเฮ้ยเราความที่เราอยากกลับไปอีกไงเราก็เลยบอกว่าเอ้ยไป Bolivia อีกดีกว่าก็ตอนแรกก็จะจัดเป็น Grand เปรูกับ Bolivia
อืม
ลองดูเดี๋ยวเผื่อหมดโควิดนะ
อือหือ
แล้วแบบจะจัดอเมริกาใต้อีกรอบหนึ่งแน่ๆก็จะไปเป็น Grand เปรูกับ Bolivia นี่เป็นเกาะกลางทะเล อ่าที่แบบว่าข้างบนเต็มไปด้วยป่าตะบองเพชร
เออ
เออเขาจะทัวร์ส่วนใหญ่จะจัดอย่างนี้มื้อกลางวันเนี่ยให้คนมานั่งเอ่อปิกนิกกินข้าวกันที่นี่ อ่ากินข้าวกันเสร็จแล้วให้คนขึ้นไปเดินป่าข้างบนบนป่าตะบองเพชรตรงนี้เนี่ยมันเป็นชุมทางเหมือนสมัยก่อนอ่ะเออเขาเรียกอะไรเวลาเส้นทางคาราวานกองคาราวานค้าขายก็จะมาแวะตรงตรงจุดเนี้ย
อืม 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 อืม
เออเพื่อแบบมันเป็นจุดพักจุดกางเต็นท์จุดจุดพักนอนอะไรอย่างงี้ไงอ่านี่
ครับ อืม ตะบองเพชรมันต้องลากลึกขนาดไหนเพื่อจะหนี
มันถึงจะใหญ่ขนาดนี้
ด้วยแล้วก็หนีหนีน้ำเค็ม
ใช่ไหม นี่มันก็มีแบบเส้นทางเดินให้เดินนี่เราก็ปะไต่ขึ้นมาเรื่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ เออมันก็เป็นภูเขาเนินเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่เล็กนะก็ไต่เหนื่อยอะไต่เหนื่อยนี่ขึ้นมาแล้วก็จะมองลงไปก็จะเห็นทะเลเกลืออันเวิ้งว้างนี่
เห็นแล้วเนี่ยอยากจะแบบคือจริงๆอ่ะทะเลเกลือเนี่ยถ้าเกิดถามในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะ
อืม
เป็นที่เดียวนะในโลกเลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นสถานที่ที่เดียวในโลกที่อะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่าจะวิ่งเร็วที่สุดในโลกไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องมา
อืม อืม
test และทำความเร็วสูงสุดบนทะเลเกลือ
อ๋อเหรอ
ใช่
อืม
ที่เดียวเพราะด้วยความโล่งพื้นเกลือมีความยึดติด
อืม
หรืออะไรก็ไม่รู้ whatever
อืม
พี่เขา test รถมอเตอร์ไซค์กันวิ่ง สี่ร้อยห้าสิบอะ
อืม
ที่เร็วที่สุดในโลกก็ต้องทะเลเกลือ
อืมจริงๆอ่ะพี่อะอยากอยู่แบบว่าจนแบบพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ามันจะมีแบบจุดช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเออคนขับอ่ะก็เออใช่
ต้องดูดาวเลยนะ
มัน มันเวิ้งว้างไปหมดอะไรเงี้ยแต่สมัยนี้อาจจะง่ายแล้วไง
แต่ จี พี เอส มันก็ไม่ได้แบบมีรูทนะพี่คือนึกภาพว่า
เออ เออ
จี พี เอส มันก็คงจะแบบ
อ่ะใช่เขาบอกพี่ว่าเนี่ยต่อให้ขับทุกวันอ่ะก็ยังแบบบางทีแบบหลงเลยอ่ะเหมือนแบบอยู่กลางทะเลทรายเหมือนกัน
พอมองภาพ Bolivia เนี่ยคล้ายๆถ้าเกิดมองผ่านๆตาเนี่ยเหมือนคล้ายๆแบบชาวม้งเหมือนกันนะ
อืมคล้ายๆ
ของกะเหรี่ยงของเขาชาวเขานะเนี่ยเหมือนกันเลยดูสิ
คล้ายๆคล้ายๆ อันนี้ก็เป็น Uyuni อ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าไปอีกที่หนึ่งใน
เป็นไง
Bolivia ที่แบบอยู่ฉีกไปอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวต้องติดตามสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ Go Together Travel มั่นใจได้ถ้าไปกับเรา ทิพยประกันภัย
Have a nice wear นี่เสื้อผ้าสวยๆเนี่ยนะฮะที่พี่การใส่
อ่าใช่ แบบโบฮีเมียนหรือจะไปทะเลหรืออะไรอย่างนี้
อะไรก็แล้วแต่ลองเข้าไปดูครับ ไอ จี นะครับ Have a nice wear เลยนะครับนะฮะ
อ่า อ่าใช่
และขอบคุณด้วยนะครับกับสถานที่แห่งนี้นะครับที่เรานั้นมาถ่ายทำรายการกันกับชามาเล็กวิวอโศกเป็น Resident เนาะ
อืม
เรียกว่า Resident นะฮะเป็น
อืม
Resident ที่แบบคือรู้สึกโล่งสบายมากเพราะว่ามีกระจกทุกด้านแล้ววิวดีมากครับน่าอยู่มาก
อืม จริงๆเขามีหลายแบบ มีแบบห้องนอนเดียวสองห้องนอนหรืออะไรอย่างนี้ไงอย่างอันนี้ที่เรานั่งนี่สามห้องนอนแต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่มองลงไปแล้วเห็นสวนเลยเห็น
อ่า ขอบคุณมากครับชามาเล็กวิวอโศกนะฮะขอบคุณมากๆครั้งหน้าครับกับรายการทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงทอง
อ่า เที่ยวมาทอล์ก
บอกทุกเรื่องเที่ยวครับผมไปแล้วจ้า
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ